พัดไฟตอนนี้เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ มีความสามารถในการนั่ง support ทีมได้อย่างดี และยังเป็นตัวปิดเองได้อีกด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับสำหรับพัดไฟนะผมนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบได้รับการปรับพลังขึ้นมาใน Balance Patch รอบก่อนๆด้วยนะครับก็ตัวนี้มีความสามารถที่ดีในระดับหนึงเลยหลังจากจริงๆผมใช้มาตั้งแต่ RTA Season ที่แล้วตอนช่วงหลังปรับดูแล้วนะครับ ก็เฮ้ยมันก็น่าสนใจนะ อันนี้คือหมายถึงว่าใช้ในแบบการต่อสู้กับ monster 5ดาวอะไรพวกนี้เลยนะครับทำไมตัวนี้ถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับพัดไฟนะครับผมหรือว่า Hwahee นะครับก็เป็น monster สาย Attack นะครับก็ HP อยู่ที่ 9,555 HP ค่อนข้างต่ำนะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบทำได้ทั้ง heal ทำได้ทั้ง damage แล้วก็นอกจากนี้ก็คือว่าโจมตีได้อย่างรุนแรงอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว stat อื่นกันนะครับ Attack ตามสายนะครับ speed อยู่ที่ 101 นะครับผมspeed ก็ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดเลยไม่ใช่ก็ถือว่า speed เป็นพื้นฐานนะครับ ตัว skill ที่น่าสนใจของ Hwahee นะครับก็คือนี่ครับผมมันเป็นหนึ่งใน monster ที่มันมี Attack buff ถึง 2 skill เลยทีเดียวนะครับมีท่า Price Will Fall นะครับผม ก็ท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูนะหลายฮิตมากๆเลยนะ น่าจะแบบ 6-7 ฮิตอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็ในแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสในการทำเกราะแตก 2 turn ด้วยโอกาส 30% นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะก็คือแบบพอใช้ท่านี้เสร็จแล้วนะจะเป็นการเพิ่ม Attack buff ให้กับทั้งทีมเนี่ย2 turn นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าสามารถถ้าเกิดสามารถที่จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกได้นะครับผมก็จะเพิ่ม Attack Bar 10%ตามเกราะแตกที่ทำได้ แต่ก็จะบอกว่าการเพิ่ม Attack Bar เนี่ยก็อาจจะลุ้นได้ค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับ คือตีท่านี้ไปเนี่ยแล้วไปติดเกราะแตกแล้วเพิ่ม Attack Bar ตรงนี้อย่าแบบอาจจะหวังให้แบบว่าขึ้นแบบ 40-50%เนี่ยยากมากอยู่ทีเดียวนะครับ อาจจะเพิ่มได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ พอคลุกคลิกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเปิดที่ดีนะเป็นตัวเปิดที่ดีด้วยท่านี้แล้วก็ทำ damage เป็นหมู่นะครับ อันต่อไปครับ Amuse นะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่ช่วยในการที่ heal เพื่อนในทีมนะครับขึ้นมาด้วยนะ ก็อันนี้เพิ่ม Attack Power Attack Buff 3 turn เลยทีเดียว ก็เป็นตัวหนึ่งที่มี Attack Buff ถึง 2 สล็อตนะครับ แล้วก็ heal ได้ค่อนข้างที่จะดุดันมากทีเดียวด้วยนะครับ ก็เป็นการ heal ตาม Attack Power นะheal ได้ค่อนข้างเยอะนะครับGraceful Touch ท่านี้เป็นท่าโจมตีปกตินะครับ ก็ทำมีโอกาส 30%ทำให้ศัตรูติดตีวืดหรือ Glancing 2 turns นั่นเองด้วยนะครับ Activation เป็น 50%นะ ถ้าเกิดว่าท่านี้อัพเต็มนะครับLeader Skill นะ อันนี้เพิ่ม Attack ให้กับ Guild War นะ Siege War นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ อันนี้ก็แบบถ้าทำเป็นสาย Siege War นะก็อันนี้ก็จะเป็น EX กับ Blade นะ อันนี้ผมเอาไปลงลองไปลงพวก dungeon มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้สนุกดีนะครับ ใช้งานได้สนุกดีทีเดียวนะครับแล้วก็ท่าเนี้ยมันจะโจมตีค่อนข้างจะหลายฮิตมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมีทั้งใน World Arena ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้เริ่มต้นจากใน Necro ก่อนนะ แต่ว่าตัวนี้ใน Necro ก็คือใช้ทีมมาตรฐานก็ยังจะดีกว่าอยู่นะ แต่ว่าอันนี้แบบลองเอามาให้เห็นภาพกันนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันเอามาใช้งานแล้วเนี่ยมันจะ เป็นยังไงกันนะครับก็นี่ปุ๊บมีนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกตัวที่เป็นแบบ multi-hit หรือว่าโจมตีแบบรุนแรงเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้กริปแสงกันอะไรแบบนี้นะครับพวกตัวกริปแสงก็จะเป็นตัวที่ ใช้ในการเจาะเจ้าตัว Necro ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ กริปแสงเราไปไหนกริปแสงเราอยู่นี่นะครับไปนี่เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะก็ช่วยเสริมปืนกลในการทำ damage ได้ด้วยนะเนี่ยก็แบบเอ้ยทำให้แบบผมให้มันออกก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยให้ทีมแบบค่อยๆไปเก็บละเลียดละเลียดไปก็ได้นะครับนี่ปุ๊บคลิปก็เข้าตอนจบนะเนี่ย Amuse ก็ได้เพิ่ม Attack เห็นไหมเพิ่ม Attack Buff 2มีการเพิ่ม Attack Buff ได้ถึง2สล็อตทีเดียวนะครับตึ๊บตึ๊บนี่ฮะ แล้วก็นี่ปึ้งปึ้งปึ้ง Price View 4นะครับทำหลายๆฮิตนะเกราะแตกนะครับแล้วเนี่ยก็ให้ เจ้าตัวลาอกทำ damage ต่ออะไรแบบนี้นะครับ Amuse นะครับตึ้ง เนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้ไม่แย่นะครับถ้าเกิดว่า rune แบบจัดเป็นแบบเกลี้ยกล่อมหน่อยอะไรแบบนี้ก็น่าจะจบได้เร็วขึ้นแต่ว่าผมก็ว่าตัวนี้มันก็ยังแมงๆอยู่นะ <laughs> มันก็อาจจะยังแบบไม่เหมาะสู้กับทีมมาตรฐานไม่ได้อะไรแบบนี้ทีมมาตรฐานก็น่าจะดีกว่านะครับ เนี่ยปุ๊บโอเคโดนดูดเลือดไปหน่อยนะครับเคาน์เตอร์หนึ่ง ปุ๊บมันก็จะมีจังหวะเห็นไหมฮะมันจะมีจังหวะที่มันใช้ท่า Amuse ด้วยท่านี้ก็จะทำให้เวลาในการใช้ กับทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า มันก็จะเป็นการฮิวเฉยๆเนาะไม่ได้ทำ damage ใส่บอสหรืออะไรอย่างนี้นะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่าท่า3ออกมานี่คือแบบมันเลยครับ <laughs> คือแบบเรียกว่า ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโหโดนหลายๆฮิตแล้วก็มีเกราะแตกด้วยนะครับ Attack Bar ฝั่งเราก็ขึ้นมาด้วยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันใน Siege กันบ้างนะใน Siege กันบ้างนะครับก็ใน Siege ก็ถือว่าดีนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือ skill 2ของน้องพัดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามีเกราะแตกมีอะไรด้วยเนาะแล้วก็เป็นตัว4ดาวตัวหนึ่งที่โอ้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวเราลองเอาอินุสวิปเราเข้าไปไหม <laughs> เราลองเอาอินุสวิปเราเข้าไปไหมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราลองเอาแบบไพ่ไฟไหมไพ่ไฟแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับในเรื่องของการเปิด speed ต้นอะไรอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งปุ๊บ1 2นะแล้วก็ไพ่ไฟอยู่ไหนนะเธอไพ่ไฟไพ่ไฟเธออยู่หนใดไพ่ไฟไพ่ไฟ ไพ่ไฟนะครับ จึ๊บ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 แป๊บนึงนะ นี่นะครับไพ่ไฟของเรานะ นี่น้องคลาร่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่จึ๊บ โอเค เราสามารถเอาอินุเข้าก่อนได้นะจึ๊บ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  ปาไพ่ปุ๊บทีหนึ่งสิ Stun ซะอึ้งปุ๊บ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 นี่นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะเพิ่ม attack buff ได้นะตึ๊บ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  เห็นไหมคือ อันนี้ถือว่าสวยปกติไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ปกติแย่กว่าอันนี้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เจ้าน้องทำได้คือวันนี้ครับเพิ่มทำเกราะแตกได้เพิ่ม attack bar ได้ใช่ไหมแล้วก็ให้ buff attack ทีมได้นะ เนี่ยก็ เจ้าตัวอินุกามิอะไรพวกนี้ก็จะเข้าได้ดีขึ้นนะครับ ตัวทำ damage ในทีมก็จะช่วยเข้าช่วยบุกช่วยลุกโจมตีได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูท่า Amuse กันบ้างนะปึ๊บตายหนึ่งนะครับ อันนี้เจาะก่อนเนาะ เรามาเจาะกันปุ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถในการ heal กันบ้างพร้อม buff attack ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะเนี่ยดึงขึ้นมาเห็นไหมครับ heal ขึ้นมาเป็นหมื่นเลยนะอันนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมใช้น้องใน RTA ค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับ ก็สามารถทำเป็นแบบไอ้ตัวแท้งตัวอะไรก็ได้ในทีมนะก็ทำ damage ได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเหลือตัวน้อยๆอย่างเงี้ยโหน้องแบบทำ damage ได้โหดเหี้ยมมากเลยนะก็เดี๋ยวเอาไปให้ดูใน RTA กันแบบอัดพวกคินคีพวกอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะแรงอยู่นะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาเรานี่มันก็สายโอ้โหสายต่อสู้ซะด้วย <laughs> เราก็สายต่อสู้ซะด้วยนะฮะกด matchmaking เองเลยอันนี้ผมทำให้เป็นตำแหน่งของตัวออกก่อนนะแล้วก็ ทำให้ช่องนี้เป็น attack เปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้มี attack เยอะๆอะไรแบบนี้แต่ว่าก็คือใส่สวิปเอาไว้เพื่อให้จะเป็นตำแหน่งของตัวที่เปิดก่อนนะครับเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็แบบทำ crit dam crit rate อะไรแบบนี้ไปพอให้แบบพอมี damage บ้างอะไรประมาณนี้นะครับถ้าติด crit dam ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเราใช้เป็นตำแหน่งของตัว support กึ่งๆ damage ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้กันดูนะครับ นี่ปุ๊บ นี่ก็มีลูกเต๋าวูบแสงอะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้วนนะ อันดับแรกก็โดดข่วนก่อนนะแล้วก็นี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำใบก่อนนะครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเห็นไหมอันนี้ทำเกาะแตกให้ทีมนะ รีปุ๊บกดท่า3นะครับ ฮิวขึ้นมานะตึงตึงตึงโดน stun หมดแบบนี้เดี้ยง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับตัวอย่างเกมแรกนะนี่ฮะปุ๊บ ใช้พัดไฟนะพัดไฟก็เป็นตัวที่แบบมาถึงปุ๊บเปิดท่า3ทำ damage ได้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่โดนพายุพระอาทิตย์ก่อนนะมาทำ silence ก่อนนะครับ ไพรวิวฟอร์ปึ้ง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 เห็นไหมเกาะแตกก็อาจจะลุ้นได้ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับกดท่า2ก่อนเลยนะครับยิง stun ก่อน รีปึ้งอันนี้โชคดีนะครับ ควร เจ้าตัว ควรเจ้าตัวฮอลัสมืดก่อนนะครับตอนนี้มันเติม turn โหดอยู่นะครับ เนี่ยปึ้งปึ้งปึ้ง อันเดอร์วิสลมก็ทำเกมได้ค่อนข้างดีนะนี่ เราก็ควรกันนะครับเก็บอันเดอร์วิสลมไปก่อนปึ้งเรียบร้อยนะครับเฮ้ยน้องไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยน้องยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราลองมาดูใน มุมของตัวทำ damage กันบ้างในมุมของตัวทำ damage กันบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้ลองดูนะครับ ยิ่งแบบว่าศัตรูเหลือตัวน้อยๆนะโหแบบพวกคินคีอะไรพวกนี้ก็ลองจากได้เลยอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ระเบิดตัวตายก่อนนะครับปึ้งยอมเสียสละเพื่อทีมแล้วกดท่า3ก่อนนะเห็นไหมได้ buff attack มาให้หมวยมืดช่วยยิงต่อนะเห็นไหม damage ก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ยหมวยมืดเกมนี้ดุจัง <laughs> ดุเดือดดุดันจัดๆเดี๋ยวเราต้องเอามาเจอเดี๋ยวลองเอามาแบบเจอกับคินคีดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคินคีก็เจอ น้องยิงได้ค่อนข้างจะดุดันอยู่เหมือนกันนะครับ อันไหนนะอันนี้ปะเดี๋ยวลองดูนะมีอันไหนที่เป็นคินคีอีกบ้างไหมนะโอ้มีการเอาอามันมาเล่นด้วย <laughs> ดุเดือดจริงๆอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับลองดู S14 นะ นี่ อันนี้แบบใช้น้องเป็นตำแหน่งของตัวเพิ่มแบบ Attack นะครับ ระเบิดตัวเองก่อนสิปั๊ม ทำเพื่อทีมจริงๆน้องโลโบของเรา เกมนี้น่าจะเหลือคินคีสุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูว่า damage ที่ทำได้กับคินคีนี่ขนาดไหนนะตึ้งนะครับ อันนี้รอนะครับรอจังหวะมาก่อนอามิสขึ้นมานะครับ ยิงหนึ่งตึ้ง นี่เดี๋ยวเรารอดู damage ที่น้องทำได้นะอันนี้เตะอัดไปก่อนนะครับ ชึบชึบเขาต้องเข้าหมวยก่อนเพราะว่าหมวยมัน damage มันเยอะนะนี่เดี๋ยวเรารออีก turn นึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องจะทำได้ดีขนาดไหนนี่ครับท่า3นะ เห็นไหมฮะ damage แบบขนาดคินคีที่การคลิปเองยังร้องจากได้เลยเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยครับก็ตัวนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีก็ลองเอาไปปั้นใช้กันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Hwahee นะครับผมหรือว่าเจ้าตัวพัดไฟนะตัวนี้ทำ damage ได้ค่อนข้างดี support ทีมได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็ มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวในเกมนี้ที่แบบมันโจมตีแล้วมันได้ buff attack ด้วยนะก็จะแบบมีทั้งล่มมืดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล่มมืดจะ buff ก่อนใช่ไหมซึ่งดีกว่าอันต่อมาก็แบบอย่างเช่นเจ้าตัว หมัดเมาธาตุไฟใช่ไหม Hwahee ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าแบบไอ้โจมตีเสร็จแล้วใช่ไหมทำเกราะแตกได้ทำ damage ได้หลายฮิตแล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถจะให้ buff ได้ถึง2สล็อตด้วยนะครับเป็น buff attack นะครับกับทีมนะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอในทีมแบบPVE ลง dungeon ดีๆเจ๋งๆอะไรแบบนี้เล่าให้ฟังกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับการรับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย